วันนี้จะมาให้คุณได้รู้จักกับพระแม่กาลีที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับของอินเดียนะครับ มีสามพระองค์ใหญ่ที่มีความ ศักดิ์สิทธิ์และก็คนเคารพนับถือมากที่สุดในอินเดียโดยเฉพาะเบงกอลตะวันตกครับ และที่การบูชาพระแม่กาลีเนี่ยในตันตระนิกายทางด้านเบงกอลตะวันตกนี่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ไม่ใช่ทางตอนใต้ของอินเดียหรือทุกๆภาคของอินเดียก็มีพระแม่กาลีเหมือนกัน แต่ว่าโดยเฉพาะที่เมืองโกลกาตาเนี่ยมีพระแม่กาลีศักดิ์สิทธิ์ในรัฐนี้สามพระองค์ครับ ซึ่งคนเคารพและสักการะบูชามากที่สุด วันนี้เรามาพูดถึงวัด ทักษิเนศวากาลีหรือ หรือพระแม่กาลีทักษิเนศวรนะครับ วัดสำคัญยิ่งใหญ่เนี่ยสร้างขึ้นในปีพศสองสามเก้าแปดนะครับ ริมแม่น้ำฮุกลี ซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญของเบงกอลตะวันตก สร้างโดยราณีราชโมนีนะครับ เป็นราณีแห่งเมือง โกลกาตานั่นเองครับในอดีต เป็นผู้ที่ใจบุญมากและเป็นสาวกของพระแม่กาลี ด้วยว่าวัดนี้มีชื่อเสียงที่ว่ามีความเกี่ยวข้องกับนักบุญสองท่านครับที่ศักดิ์สิทธิ์และทุกวันนี้คนก็ยังสักการะบูชาอยู่นั่นก็คือท่านรามากฤษณะนะครับ แล้วก็จะมีบ้านของท่านรามากฤษณะด้วยอยู่ในไม่ไกลจาก แอเรียของวัดทักษิเนศวรเนี่ยครับนักบุญอีกท่านหนึ่งก็คือเป็นภรรยาของท่านนะครับ ก็ชื่อว่าพระแม่สาราดาเทวีครับ ซึ่งก็มีบ้านที่ศักดิ์สิทธิ์มากซึ่งคนยังไปสักการะบูชาอยู่สององค์เนี่ยเป็นผู้ ก่อตั้งให้วัด ทักษิเนศวรเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มาก และวัดนี้เป็นวัดเดียวนะครับที่ไม่มีการบูชายัญแพะหรือฆ่าสัตว์เลยครับ ซึ่งนักบุญทั้งสองท่านนี่มีความลึกลับศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์มากนะครับ และทุกวันนี้ก็เปรียบเหมือนเป็นเทพองค์หนึ่ง ซึ่งชาวแบงกอลเนี่ยหรือคนในอินเดียเนี่ยสักการะบูชาทั้งสององค์ครับ โดยสำคัญที่สุดให้ทรัพย์สินเงินทองความสมบูรณ์พูนสุข รักษาโรค และก็มีความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงานมากที่สุดเลยครับ มีเทวรูปประทับยืนของพระแม่กาลีนะครับ ประทับยืนอยู่บนองค์พระศิวะมหาเทพนะครับ ซึ่งเป็นความหมายของความที่ปกป้องคุ้มครองโลกนะครับ แล้วก็ขจัดอสูรมารร้ายอุปสรรคทั้งหมดให้หายไปจากโลก และในที่สุดเนี่ยให้ชีวิตของคนเนี่ยมีความสมบูรณ์พูนสุขมากที่สุดครับ คนอินเดียมักจะบูชาพระแม่กาลีและถือว่าปีนี้ทั้งปีเลยนะครับ เป็นปีของพระแม่กาลี และพระแม่กาลีเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของพระแม่ลักษมีด้วย ฉะนั้นใน วันประสูติของเจ้าแม่กาลีเนี่ยก็คือวันประสูติของพระแม่ลักษมี ซึ่งจะตรงกับวันดิวาลี หรือวันที่ถือว่าเป็นวันประทีปจุดประทีปนะครับของคนอินเดียทั้งประเทศครับ ซึ่งนักบุญทั้งสองท่านนี่มีความลึกลับศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์มากนะครับ และทุกวันนี้ก็เปรียบเหมือนเป็นเทพองค์หนึ่ง ซึ่งชาวเบงกอลเนี่ยหรือคนในอินเดียเนี่ยสักการะบูชาทั้งสององค์ครับ มีเทวรูปประทับยืนของพระแม่กาลีนะครับ ประทับยืนอยู่บนองค์พระศิวะมหาเทพนะครับ ซึ่งเป็นความหมายของความที่ปกป้องคุ้มครองโลกนะครับ แล้วก็ขจัดอสูรมารร้ายอุปสรรคทั้งหมดให้การถวายอาหารบูชาที่ทรงโปรดก็เป็นมังสวิรัติทั้งหมดนะครับ แล้วก็ขนมอันนี้ก็เป็นขนมที่ทรงโปรด วัดพระแม่กาลีทักษิเนศวรนี้มีคำกล่าวว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ พี่ผู้ใดมาแล้วจะไม่ได้กลับไปโดยมือเปล่า หมายความว่าต้องได้โชคลาภทุกคนครับ